คือคุณผู้ชมมันพิรุธจนกลายเป็นเรื่องโจ๊กระดับชาติไปแล้วนะครับแต่คุณผู้ชมจะตีความคำว่าโจ๊กเนี่ยว่าเป็นโจ๊กแบบเรื่องตลกหรือว่าจะเป็นโจ๊กแบบเละเป็นโจ๊กดีผมก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือบิ๊กคอนจีเนี่ยก็เป็นเรื่องระดับชาติไปแล้วล่ะครับคนนึงเนี่ยก็บอกว่าทำไมมึงจะไม่รู้ว่านี่เป็นบ้านกูมึงจะมาค้นบ้านกูต้องไปบอกผู้พิพากษาด้วยนะว่านี่บ้านกูถึงบ้านมันจะไม่ใช่ชื่อกูก็เหอะทั้งที่พอยต์มันก็คือค้นบ้านเนี่ยไม่ได้ไปจับไปค้นเจ้าตัวเจ้าของนี่แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยก็โจ๊กไม่แพ้กันนะครับเพราะนอกจากจะเล่นบทใสๆแบ๊วๆว่าแบบไม่รู้จริงๆฮะว่าแบบเป็นบ้านใครนะครับแต่เอาคอมมานโดทั้งกองพันเนี่ยนะครับยัง จะไปจับแบบพาโบลเอสโคบานะครับ ถึงเขาจะรู้กันหมดนะครับว่าเอาไปถ่ายรูปลงหน้าหนึ่งให้มันแบบดูดราม่าเฉยๆก็เถอะแต่จะมาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นบ้านใครเนี่ยอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับโคตรปาหี่เลยนะครับแล้วบิ๊กคอนจีก็ยังบอกด้วยว่าหลังจากถูกค้นบ้านเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยแบบส่วนตัวกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยทางผบตรเนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับรายงานว่าจะมีการตรวจค้นซึ่งผบตรก็ได้บอกกับผู้ที่รายงานว่าหากจะค้นก็ขอให้แจ้งก่อนแต่ตำรวจที่เข้าไปค้นเนี่ยกลับรายงานภายหลังจากการตรวจค้นบ้านแล้วครับ
<sighs> ละครเรื่องนี้ไม่รู้จะเชื่อใครดีเลยอะ
โอ้ยนี่ แล้วแบบคำสั่งของผบตรเนี่ยถูกมองข้ามเหรอ
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้หน่วยที่ไปค้นเนี่ยมันขึ้นตรงกับผบตรเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ
เรียกหน่วยอะไรนะ PCT ใช่ไหม
ก็นั่นน่ะสิก็เลยงงนะฮะว่าแบบคำสั่งของผบตรนี่ก็คือแบบขนาดสั่งไปแล้วนะ
แล้วถ้าบอกว่าไปค้นแล้วค่อยกลับมาบอกอะแล้วเขาต้องโดนลงโทษอะไรไหมอะ
นั่นน่ะสิที่ขัดคำสั่งผบตรอ่ะ
เออหรือว่าทำเนินการไม่ตามที่ผู้บังคับบัญชาบอกขั้นตอน
นั่นน่ะสิ
เออแล้วมันไม่ต้องมีใครรับผิดชอบในเรื่องนี้เลยเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับคือพอเรื่องนี้มันมาถึงแบบเรามาอ่านคำพูดของผบตรแล้วเป็นแบบนี้ตอนแรกเราเรียกปาหี่ใช่ไหมผมว่าแม่งต่อไปมันจะเป็นปาห้าปาหกแล้วอะ
คุณปาไม่อยู่ก็เล่นเนาะ
เปล่าแค่จะบอกว่าคือมึงมันยกระดับไปเรื่อยๆแล้วนะเว้ย คือแม่งแบบมันไม่ใช่ปาหี่ธรรมดาแต่คือแม่งมันเป็นปาหี่แบบเฮ้ยมึงมาดูสามมื้อกูไหมว่ากูแดกอะไรอ่ะเข้าใจป่ะ
กูไม่ได้กินหญ้า
คือแบบยังไงจะให้กูแบบถ่ายภาพทุกมื้อเลยไหมว่ากูแดกอะไรบ้างเนี่ยลงสตอรี่อ่ะ คือยังไงวะ